เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today I will cut my hair ไม่ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับคือคนปัญญาอ่อนนะครับหรือคนที่เก่งจริงๆนั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้แต่ผมไม่ใช้นะครับต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut มาเรียนกันต่อนะครับผมหน้า43แล้วนะครับหน,หนังสือสมัย2 นะครับสำหรับโรงเรียนชั้นป .2 ทั่วประเทศนะครับหน้าตาหนังสือจะเป็นอย่างนี้นะครับนะในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับส่วนส่วน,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 วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะเดี๋ยวคุณครูคคคคนํามาบันทึกภายหลังนะครับหลังจากจบในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนคําสั่งที่3นะครับคำสั่งเขาสั่งว่า look at the action look เฉย,ยๆแปลว่าดูแต่ถ้า look at ก็คือดูเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าให้ตั้งใจดูนิดนึ่งก็คือจ้องไปเลยก็ได้นะครับนะ the action action นะครับน,ะนักเรียนเคยได้ยินไหมครับนะเวลาจะทําอะไรเขานับหนึ่งสองสามแล้วก็ action นั่นก็คือเริ่มทําได้แล้วนะครับแปลว่าการกระทานะครับเป็นคํานาม n จุดนะครับหมายถึงคํานามนะครับย่อม,มาจาก now ให้ดูการกระทำนะครับเดนแล้ว,ลวหลังจากนั้นให้ ask ให้ถาม and และ answer ให้ตอบ นะครับแล้วก็ให้ถามนะครับ ask แปลว,ว่าถาม and แปลว,ว่าและ answer หรือ answer แปลว,ว่าตอบถ้าเขียนเครื่องหมายถูกนั่นก็หมายความว่าสามารถทําได้นะครับถ้าเขียนเครื่องหมายผิดหมายความว่าไม่สามารถทําได้ดังนั้นมาฟังมีคลิปเสียงไหมครับไม่มีคลิปเสียงครับโทษทีครับก็ให้ถามธรรมดาเหมือนกับ หน้าเมื่อกี้นะครับก็คือแคนยูนิตนะครับคุณสามารถขุดหรือว่าขุดดินหรือขุดรูนะครับอะไรก็ว่าไปได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือเยสไ can นกับโนอ a n t คาน์นะครับตอบได้2อ,อย่างนะครับนะถ้าทำไม่ได้ก็โ no, นถ้าทำได้ก็เยสแค n นยูสเว m นะครับคุณว่ายน้ำได้หรือไม่นะครับโนอ้ a คานต์ฉันว่ายน้ำไม่ได้ถ้าฉันว่ายน้ำได้ก็เยสไอแคน ถามแคนตอบแคนนะครับหนะอย่าไปตอบว่าเราเขาถามว่าแคนอยู่สวิม yes i am อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเรียนนะ no i am not อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็น i can นะครับผมเอาทีนี้มาดูว่าที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกันนะครับแคนอยู่เดกคุณสามารถขุดอ่ขุดรูขุดเดนขุดอะไรก็ว่าไปนะครับไหนะได้หรือไม่ถ้าขุดถ้าขุดได้นักเรียนก็ตอบ yes i can ได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนขุดไม่ได้นะครับสามารถที่จะตอบได้2อย่างเลยนะครับผมนะตอบโนก็ได้นะครับนะไม่จําเป็นว่าจะต้องตอบเยส์โอแต่ว่าในประโยคนี้ก็ขีิดก็ื่อหมายถูกมาทัวทีครับให้ตอบเยสอย่างเดียวนะครับนะอย่าไปตอบโนโอเคนะครับข้อที่สองทำอะไรครับเนี่ยว่ายน้าว่ายน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าสวิมตัวเดียวก็แปลว่าว่ายน้ําแล้วนะครับนะไม่ต้องไปสวิมวอเตอร์นะครับนะผิดทันทีนะครับ สวิมเจยๆก็แปลว่าว่ายน้าแล้ว can you s w i m นะครับเพราะเป็นประโยคคาถามนี่ต้องเสียงสูงนะครับนะ can you swim อย่าเป็น can you swim นะครับนะมันธรรมดาไปฝรั่งนี่ต้องออกเสียงเป็น can you swim นะครับก็ตอบโ no นนะครับเพราะเป็นเครื่องหมายกากาบาด no I can't นะครับหรือ no I can't อย่าลืมว่า I can't หรือ I can't ตัว n ตัวเดียวนะครับนะักนเะรียนอย่าไปใส่ตัว n 2สองตัวนะครับ พอมาภาพที่สามนี่ทำอะไรครับเนี่ยอันนี้คือกระโดดนะครับหนะกระโดดาอังเกตว่าอะไรครับ jump นะครับก็ can you jump นะครับ can you jump คุณสามารถกระโดดได้หรือไม่แล้วก็เขียนกคหมายถูกนะครับ yes I can นะครับภาพนี้ทำอะไรครับเห็นท่อนเดียววิ่งนะครับนะก็ can you run นะครับ ประโยคคํคำถามนะครับหนาเมื่อเอาแครนขึ้นหน้านะครับผมไม่ว่าประธานจะไปเนกอกพจน์ือหูพจนะครับกิริยายังเหมือนเดิมนะครับผมก็คือกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนักเรียนจํากฎไวยากรณ์ตรงนี้ไว้นะครับนะไม่สามารถตามด้วยกริยาช่องสองได้นะครับ Can น o u r ่ n รอย่างนี้ไม่ได้นะครับ run รันแรนนะครับแ Can น o ย s w สวอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะผิดหลักไวยากรณ์ Can you run คุณสามารถวิ่งได้หรือไม่ตามภาพนะครับขีดเครื่องหมายถูกก็ yes I can แล้วไปภาพที่5นะครับขีดเครื่องหมายผิดนะครับเลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับก็คือบิน Can you อะไรครับบิน Can you fly นะครับ Can you fly คุณสามารถบินได้หรือไม่หรือบินได้หรือเปล่าขีดเครื่องหมายผิดก็ no I cannot ในคุณครูเขียนตัวตัวเต็มตัวตัวเต็มให้นะครับนะ I cannot แต่เวลาย่อนะครับเป็น no I can หรือ no I can t. นะครับตัวเเหลือตัวเดียวนะภาพสุดท้ายนะครับก็คือปีนต้นไม้หรือขึ้นต้นไม้นะครับแต่ในที่นี้เขาใช้คาว่าปีนนะครับนะไม่ได้ใช้คาว่าขึ้นนะครับในะภาษาอังกฤษี่ใช้คาว่า c ล i m b นะครับแ a นอยู่ l ล m b คุณสามารถปีนป่ายนะครับในที่นี่ไม่จำเป็นว่าปีนป่ายต้นไม้นะครับนาะถ้าตามภาพถ้าปีนป่ายต้นไม้ก็แกนอยู่ l i m b On the tree นะครับ Can you climb on the tree คุณสามารถที่จะปีนขึ้นไปบนต้นไม้ได้ไหมนะครับแต่นี่ตอบสั้นๆ ه, ถามสั้นๆเลย Can you climb นะครับ No นะครับเพราะกรีดเครื่องหมายผิด No I can't โ okay, อเคนะครับคุณรู้ไปเร็วเลยนะครับจะรู้รคนไหนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับหลังจากคุณรู้ไลฟ์สดจบนะครับสามารถที่จะหยุดคลิปฟังหลายๆรอบแล้วลูกก็จะชินไปเองนะครับนะ วัดดิกแปลว่าขุดนะครับนะขุดดินขุดรูขุดอะไรก็ว่าไปนะครับนะสวิมแปลว่า่ายน้ําจัมแปลว่ากระโดดรันแปลว่าวิ่งฟลายแปลว่าบินแล้วก็คลามนะครับแปลว่าปีนไปผ่านนะครับตรงนี้ไปต่อเลยข้อที่หกเขาบอกว่าเชคเทิญลูกนะเทคเทิญตรงนี้แปลด้วยกันเลยนะครับผมอย่าไปแปลแยกนะครับแปลว่าผลัดกันนะครับสลับกันนะครับนะผลัดกันถาม ask นะครับถาม and และ answer ตอบนะครับ ask หรือ ask นะครับ ask ได้สองอย่างนะครับถามและตอบผลัดกันถามและตอบนะครับนะโดยใช้คำกริยาเหล่านี้นะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับนะใช้คำกริยาว่า run นะครับก็เป็น can you run นะครับนักเรียนสามารถตอบได้สองอย่างนะครับนะตรงนี้เพราะว่าเขาไม่บังคับนะครับว่าให้ขีดถูกหรือขีดผิดดังนั้นนักเรียนสามารถที่จะตอบแย่ใส่ can หรือสามารถตอบ No I can't ก็ได้นะครับนะอ่าตอบได้สองอย่างเลยนะครับผม Can you run นะครับคุณสามารถวิ่งได้หรือเปล่า Yes I can No I can't ภาพที่อ่าคำกริยาตัวที่สองนะครับ Can you dig นะครับคุณสามารถเจาะขุดดินขุดรูขุดอะไรก็ว่าไปขุดจอมปลวกก็แล้วแต่นะครับนะก็ใช้คำว่า Can you dig เฉยๆก็พอ No I can't นะครับหรือว่า No I can t. หรือว่า Yes I can ก็ได้นะครับนะต่อไปคำว่า jump นะครับ jump นะครับแปลว่ากระโดดนะครับ Can you jump นะครับคุณสามารถกระโดดได้หรือไม่นะครับ Yes I can หรือ No I can t. ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันต่อไปก็คือ climb นะครับ Can you climb คุณสามารถปีนไปนะครับได้หรือไม่นะครับปีนไปหน้าผาก็ได้ปีนไปต้นไม้ บินไปรั้วอะไรได้หมดนะครับบินไปกำแพง yes i can หรือ no i can't can you fly นะครับคุณสามารถบินได้หรือไม่นะครับบางคนอาจจะบินได้ก็ได้นะครับนะถ้าเกิดมีเครื่องช่วยอาจจะตอบ yes i can หรือ no i can not หรือ no i can't no, can นะครับอันนี้คือตัวเต็มนะครับนะ i can not แล้วก็ค่ะคํปริยาตัวสุดท้ายก็คือคําว่า Swim นะครับซึ่งแปลว่าว่ายน้ําก็ can you swim นะครับคุณสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่นะครับ No I can't หรือว่า Yes I can ตอบได้สองอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เท k คเชิญนะครับอย่าลืมผลัดกันเป็น A และ B นะครับนะผลัดกันถามนักเรียนก็จะได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับนะถามเพื่อนนะครับนะ Can you climb Can you dig Can you run Can you jump Can you climb Can you fly Can you swim นะครับผมและก็จบหน้า43 Alright, okay, okay, okay.